เรียกข้าว่าพระเจ้าอิซานากิเทพเจ้าแห่ง damage ปิ้วปิ้วปิ้ว อิซานากิตะวันเบิกพอเปลี่ยนร่างอิซานากิตะวันลับเอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมากับแมวระดับ legend นะอันนี้จะเป็นร่างหนึ่งพอเปลี่ยนร่างปุ๊บ จะเป็นร่างสองจะแบบมีสีเทาๆและอิซานากิตะวันเบิกปฐมบทของทุกสิ่งที่มีที่อยู่กำเนิดมาจากมิติที่เหนือกว่านำความปรารถนาและวิญญาณที่ปลุกเรียกมาสู่สมรภูมิ damage บ้าคลั่งต่อศัตรูที่มีคุณสมบัติตีไก่ตัวนี้จะมี target คือแดงลอยดำโลหะเทพเอเลี่ยนซอมบี้ซากอากุตีแบบ insane damage damage แบบ insane คือคูณ 5 ตามเว็บที่ผมไปอ่านมานะซึ่งอิซานากิเนี่ยร่างหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ damage 60,000 60,000 คูณ5แบบ300,000น่ะแต่ว่าอิซานากิเนี่ยจะเป็นตัวที่ตีเดียวแบบ3ที ก็คือทีละแสนปักปักปักแล้วก็ตัวนี้ไม่โดน freeze ไม่โดน wave ไม่โดนสาบแล้วก็จะมี skill นักปลุกวิญญาณกดแตะที่วิญญาณเนี่ยจะทำให้วิญญาณออกมาโจมตีจะกระแทกกลับแล้วก็ชะลอศัตรูใช้ได้แค่ตัวละครั้งตีเดียวตีไกลพอเปลี่ยนร่าง มับเข้าให้อิซานากิตะวันลับซุ่มสังเกตมิติไม่จีรังมาเนิ่นนานนำความปรารถนาและวิญญาณที่ปลุกเรียกมาสู่สมรภูมิ damage บ้าคลั่งต่อศัตรูที่มีคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีเลือด 120,000 และมี damage 90,000 9คูณ5 9 5 45 damage 450,000เฮ้ยด่านนี้มันพบค่ำเหรอวะเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยอิซานากิตะวันลับไปแล้วกันจะได้ combo กระดานนี้ไปก็เลยแคนฟาดไปหนึ่งทีครับผมการเงินไม่ค่อยดีฮัลโหล มาแล้วอิซานากิปักเขาให้นะเพนกวินไม่ตายเอาจริงดิ บ้านะโอเค barrier ถึงกับแตกนะเพราะว่าอิซา เดี๋ยวนะหรือว่าพอศัตรูแบบมาประชิดอิซานากิเงี้ย อิซานากิก็เลยตีไม่โดนผมว่าเป็นอย่างนั้นแน่เลยเพราะว่าเอาจริงแล้วอิซานากิเนี่ย damage มันแบบหลายแสนนะอิซานากิมาแมวสลามปะมาดูซิ จะฆ่าได้หรือเปล่าปักปักปัก ตัวหลังอะได้นี่ไงปลุกพลังได้แล้ว ปล่อยวิญญาณมานะซึ่งสามารถปล่อยได้แค่หนึ่งรอบโอเคมาผมจะปล่อยแค่ตัวแท้งไปแล้วกันจะได้ดูว่าอิซานากิเนี่ยตีโดนหรือเปล่านะจังหวะนี้โดน warp ไปแล้ว warp กลับ warp มาฮัลโหลอะไรวะเนี่ยอิซานากิจังหวะนี้นะยังไงดีโดนตีอยู่แล้วเรียบร้อยนะกับสวรรค์ไปแล้วนะอะไรวะ damage ตั้งหลายแสนนะบ้าบอสิ้นดีอ้าวแล้วโดน warp ไปข้างหน้านะด้านหลังงานเข้านะปล่อยซากุระมาก่อนเลยจะยืนแทงได้หรือเปล่าแล้วอิซานากิ cooldown นานมากแล้วแพ้ไปอีกรอบหนึ่งหรือเป็นเพราะว่าอิซานากิมันตีซิงเกิลวะถ้าเกิดว่าศัตรูมาเยอะเงี้ยมันก็เลยแบบตีไม่ทันน่าจะอย่างนั้นแหละแมวรถไฟปะโอเค เดี๋ยวจะปล่อยอิซานากิช่วงท้ายๆแล้วกันเนาะ แมวสลามมาแคนไป จะได้หรือเปล่าเนี่ยอิซานากิมา ไหนบอกว่าจะปล่อยช่วงท้ายไงล่ะบ้าบอสิ้นดีนะปลุกพลังเรียกวิญญาณมานะแล้วก็เฮดิสมาโอเคไป อิซานากิจิ้มไปหนึ่งทีนะดูเลือดป้อมหายไปโคตรเยอะหนึ่งทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเลือดป้อมหายไปเยอะมากนะตามไปด้วยอโฟรไดมาในจังหวะนี้นะอิซานากิยังไม่ตายครับผมแต่ว่าโดนวับไปข้างหน้าแล้วได้ตีป้อมอย่างนี้ก็งานดีดีครับผมจิ้มไปครับผมอิซานากิเอาเร็วเหลือ 80,000 จิ้มไปเรียบร้อยปลาไหลเอเลี่ยนนี่งานดีจริงๆเลย ค่ำคืนของโจรในด่านนี้เนี่ยจะเจอตัว floating หนักมากเว้ยผมก็เลยเอา unit 08 มาซึ่ง unit 08 นั้นบอกเลยใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะใส่มาไปงั้นๆแหละส่งเฮดิสไปก่อนเลยก่อนที่จะตัวแตกตายนะและก็ตามไปด้วย unit 08 ครับผมในจังหวะนี้บอกเลย unit 08 ของผมนั้นจะต้องตายเพราะไอหัวเหล็กตัวนี้แน่นอนตายแน่ๆไอหัวเหล็กตัวนี้แม่งตี wave เฮดิสถึงก็สั่นสะเทือนไม่นะวงการแมวโลงศพของผมจะต้องจบสิ้นที่วันนี้เหรอเนี่ยใจเย็นๆแล้วไปเลย เป็นไงเล่าทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะปลุกพลังได้แล้วปลุกไปก่อนหนึ่งทีนีโอไปหนึ่งรอบตามไปด้วยซากุระนะไปกินซากก่อนโอ้โหแล้วอิซานากิก็แตกไปอิซานากิเทพแห่ง damage ตายเพราะว่านกซอมบี้ไม่น่าใส่ unit 08 มาเลยจะต้องรอปล่อยแมวเป็ดมาเลยลืมมาตัวบล็อก wave มางานงอกครับผมนีโอไปหนึ่งรอบ ไม่นะ ไม่ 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 ไปเร็วใต้ฝุ่นสวยซากุระมาโอเคน่าจะได้อยู่เชื่อในผมศรัทธาในตัวผมที่ผมลืมมาตัวบล็อก wave มาสิคนขี้ลืมอย่างผมน่ะได้โปรดศรัทธาด้วยเถอะ
เออมนุษย์ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะมนุษย์
ปลุกพลัง แล้วก็ไปเลย ชื่ออะไรนะลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์นั้นบอกเลยจะเฟอร์เฟอร์มากอะไร พูดอะไรก็ไม่รู้นะลูซิเฟอร์ตีสรอกไปหนึ่งทีครับผมเป็นไงเล่าบอกแล้วว่าให้เชื่อในตัวผม 250,000 ส่งแคลลี่มาก่อนเลยโอเค แคลลี่นั้นตีไม่โดนครับผมโอ้โหจังหวะนี้งานอาจจะงอกได้นะพอไม่ได้ฆ่าซอมบี้เงี้ยเหมือนว่ามันจะไม่ได้ปล่อยบันบันมาเอานั่นไง ปล่อยโคนอสมาก่อนเลย ชำระล้างตัวที่2แล้วบันบันก็มาใช่เงื่อนไขน่าจะเป็นแบบการชำระล้างซอมบี้จริงๆแล้วด่านเนี้ยถ้าเกิดว่าเล่นแบบ step knockback ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะชนะแต่พอใส่ตัวชำระล้างมาเงี้ยบันบันมาเลยมาเว้ยไม่นะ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 ไม่แคลลี่ตัวแรกเลยแมวสลามไปโอเคจังหวะนี้แคลลี่ตีไม่โดนนะแคนไปกะปิปลาร้าแม่งกันเซิร์กงานงอกเฮดิสมาแล้วกันนีโอหนึ่งรอบแคนไปเนี่ยบันบันไม่มาเลย ห้ามชำระล้างเว้ย ทำไงดีล่ะ เจ๊เหรอ เจ๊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 จ๋าเจ๊มาก่อนเลยเจ๊จะได้แบบไป slow ศัตรู เพื่อที่จะยื้อเวลารอแคสลี่ cooldown เสร็จเว้ย ตัวต่อไปเอาเป็นโคนอนละกันหมาซอมบี้เนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพเรื่อยๆเว้ยตราบใดที่มันไม่โดนชำระล้างเนี่ยมันก็จะไม่มีวันตาย ดังนั้นแคทลี่เท่านั้นเลยที่จะทำให้ผมเนี่ยไปถึงสวรรค์นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว แค่เอาบันบันสีขาวมาเฉยทำไมอ่ะกะปิปลาร้าตายเหรอกะปิปลาร้าเนี่ยตายได้แต่ว่าหมาเนี่ยคืนชีพแบบ infinity น่าจะอย่างนั้นพอกะปิปลาร้าตายเนี่ยบันบันขาวก็เลยมาเว้ยโอเค แล้วก็มาเลยอิซานากินะ ปลุกพลังได้แล้วนะด้วยพลังแห่งเทพสงครามปลุกพลังไปหนึ่งทีนะตามไปด้วยเฮดิสจังหวะนี้น่าจะได้ตบป้อมอยู่หรือเปล่าแล้วบันบันแดงก็มาเอ้าทำไมบันบันแดงมาวะ หมาก็ยังไม่ตายหรือเป็นเพราะว่าแบบบันบันขาวตายบันบันแดงก็เลยมากูไม่รู้ละเงื่อนไขคืออะไรช่างแม่งมันจังหวะนี้ขอเก็บชัยชนะก่อนแล้วกัน เจอศัตรูหนักมากนะดังนั้นก็เลยต้องแบบเอาตัวตี wave มาแล้วก็ปล่อยน้องหินมาก่อนเลยนะด้วยบารานุภาพของน้องหินนั้นตี wave แล้วก็จะมีเจลิลินที่ตีเซิร์กนะซึ่งเจลิลินจะเจาะโล่ปีศาจด้วยไม่รู้ว่าไอ้มนุษย์ตัวจิ๋วมีโล่หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะนีโอไปหนึ่งรอบครับผมตามไปด้วยแคทลี่นะตีเซิร์กไปตึงๆทรงนี้อาจจะไม่ไหวปล่อยลูซิเฟอร์มาแล้วก็เอาอย่างไงดีอิซานากิปล่อยไปไม่ได้ อิซานากิตีแค่3ทีแบบซิงเกิลปล่อยไปเนี่ยอ่ะปล่อยก็ได้แล้วก็ใจเย็นๆเพราะว่าเงินเหลือแล้วโอ้โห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  คือเลือดป้อมเนี่ยมันมีน้อยเว้ยขอแค่บาฮามุตเนี่ยได้สะกิดป้อมแค่ทีเดียวอ่ะยังไงก็ชนะน้องหินมาโอเคแคลลี่มาใจเย็นๆ ไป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 แมวยีราฟนิดเดียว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 อดทนไว้เร็ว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 นีโอไปหนึ่งรอบบาฮามุตไปบาฮามุตแต่ว่านกเนี่ยมันไม่มานะเว้ยถ้าเกิดว่าไม่ตีป้อมมัน ใช่ปะเหมือนว่าจะใช่ ไม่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 ยังไงก็มา ได้ดีได้ดีได้ดีดีโอ้โหเรียบร้อยแม่งถ้าเล่นเงียบๆชนะเล่นไปพูดไปแล้วแพ้ตลอด จะเจอหมาดำตัวแรกไปเลยพิซซ่านะตามไปด้วยแคนแคนโอเคสวยแคนแคนไปแคลรี่ไปต้องรีบจบให้เร็วที่สุดไว้สำหรับด่านนี้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีหมีดำมาซึ่งหมีดำเนี่ย เหมือนว่าจะไม่ตายเพราะนีโอด้วยมันค่อนข้างจะถึกนะปลุกพลังได้แล้วก็ปลุกมา ปิ้วตีไม่โดนใครเลยห้ามปลุกพลังวิญญาณตอนที่แบบอยู่ไกลๆเว้ยต้องเอาให้แบบมันอยู่ข้างหน้านีโอไปหนึ่งรอบต้องรีบจบบ้านให้เร็วที่สุดเย้เอาเร็วโดรอนโอเค ตีไม่โดนนะไม่ถึงปลาซากงานงอกนะเลือดป้อมเหลือ 2,400 จะชนะอย่างไงวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ถึงรอบอุ้ยเกือบจะแพ้แล้วเชียว รอบนี้จัดเต็มเว้ยพี่โมฮอคไปก่อนเลย แล้วก็ไปเลยโดรอนขอให้โดนเถอะ โดรอนแม่งติดกระต่ายแต่ได้อยู่นะโอเครีบตบมาเร็ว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 บาลอกไปเลยบาลอกจะโดนหรือเปล่าโดนปิ้วไปหนึ่งทีแต่ว่าบาล็อกบอกไม่เป็นไรครับผมจะสาบมาก็สาบเลยบาล็อกบอกตัวข้านั้นมีดีที่ damage นอกนั้นไม่มีอะไรดีเอ้ยไม่ใช่นะส่งนี้ส่งเฮดิสมาก่อนแล้วเรียบร้อยครับผมเคลียร์ปลาซากไปอย่างไว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ